สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูนะคะมีได้ยินว่ามีการหาเครื่องมือในการใช้หาเหรียญหรือวัสดุโลหะนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่นะคะตอนนี้เราไปดูกันนะคะตามมาเลยค่ะมาค่ะอ่ะเราก็จะมาถึงนะคะก็จะสังเกตว่าเห็นเห็นมีใครนะคะกำลังทำอะไรอยู่ใต้ต้นไม้นะคะมาดูกันนะคะเร็วค่ะกลับมาค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ทำอะไรอยู่คะ
กำลังหาเหรียญโลหะครับ
เหรียญโลหะนะคะอ่ะอ่ะทีนี้ก็จะเป็นการหานะคะโดยการใช้เครื่องนะคะอ่าเครื่องเจออ่าเช็คหานะคะจากนั้นจะได้ยินเสียงนะคะยินเสียงดังเหมือนกบร้องค่ะอ่าจะมีอันนี้นะคะเนี่ยมันจะมีสัญญาณตรวจนะคะอ่าใช้ในการหานะคะและทีนี้เมื่อเจอแล้วนะคะเราก็จะมีอันนี้คือเรียกว่าอะไรคะเรียกว่า
ชี้เป้าตัว
อ่าตัวชี้เป้านะคะน่ะถ้าเจอโลหะแล้วจะได้ยินเสียงเนี่ยนะคะเสียงดังตึ๊ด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 อย่างนี้นะคะอ่าแล้วก็จะมาใช้อะไรคะอันนี้อันนี้คืออะไรคะ
ใช้เครื่องตัวชี้เป้า อันนี้คือจอบ
อ่าจอบในการขุดหาโลหะตรงที่ชี้เป้านะคะอ่านี้แล้วก็ทำการขุดนะคะอ่าเรามาลุ้นกันว่าข้างในจะเป็นอะไรอ่าตัวชี้เป้าจะดังตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็ในการหานะคะ
ทอง นี่ค่ะทอง
นี่นะคะมันจะดังถ้าใกล้
แบบ
โลหะเลยนะคะก็จะได้ยินเสียงแบบรัวๆนะคะ
มันจะรัวๆเอาเป็นเหรียญเงิน
อ่าจะรัวๆเป็นเงินใช่ไหมคะเจอหรือยังคะอันนี้อ่าเห็นไหมคะ
เป็นเหรียญเงิน
อุ้ย
เดี๋ยวตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ดังชิ
เหรียญเงิน
ผู้ค้าจะมีมา ผู้ค้าสวัสดีค่ะ
เป็นเหรียญห้า
อืมเป็นเหรียญห้านะคะขอดูนะคะ
เหรียญห้าบาท โอ้ย
อ่าเจอแล้วนะคะ
เขาคิดสนิทเออคนนี้อะไร
คือได้แม่นว่า
เนี่ย นี่คุณยังเห็นเลยนั่นดีเออนั่นดีอุ้ย
อ่าอันนี้นะคะก็จะ
โอ้เป็นเหรียญบาทเก่า
เหรียญอ่าอันนี้นะคะจะเป็นเหรียญบาทเก่านะคะซึ่งอ่าเหรียญบาทที่ในยุคนานนะคะขอดูนะคะ
โคตร
อ่าจะเป็น
อุ้ย
เหรียญนะคะ
ได้ทั้งทอง
เดี๋ยวทั้งทองผู้ขา
อืม
ได้ทองกูค่ะ
ทองผู้ขา
ถ้าสมมติว่าอย่างน้อยในวันหนึ่งที่เราเป็นใช้เป็นงานอ่าอดิเรกอย่างนี้ในการหาใช่ไหมคะเป็นอาชีพเสริมใช่ไหมคะขั้นต่ำเนี่ยเราได้เท่าไหร่คะแบบของมีมูลค่านะคะมีไหมคะ
ก็มีแหวน
มีแหวน
มีแหวนทอง
เป็นทองก็ได้ใช่ไหมคะ
เป็นพระ
อ่ามีบางทีก็มีแหวนทองนะคะเป็นพระเป็นเหรียญอย่างนี้ค่ะ
เป็นเหรียญพระ
ขั้นต่ำเนี่ยในการของหาน้อยที่สุดของแต่ละวันที่เคยสรุปสรุปมาเนี่ยค่ะ ได้เท่าไหร่คะ
บางทีก็ได้ สิบบาทยี่สิบบาท
อ่าสิบบาทยี่สิบบาทค่ะแต่ถ้าเป็นขั้นสูงนะคะแบบเป็นแบบ ราคาสูงสูงของแต่ละวันอย่างนี้เท่าไหร่คะ
ก็จะมีพวกแหวนนี่แหละ พวกแหวน แหวนทอง
อ๋อ
จะเป็นแหวนทองคำ
แหวนทองคำเนี่ยจะได้กี่บาทคะทราบไหมคะหรือว่าเป็นรู้แต่ว่าเป็นแหวนแหวนทองคำ
รู้รู้แต่ว่าเป็นแหวนทองคำแต่ว่าไม่รู้ว่าราคากี่บาท
เป็น อ๋อจะ อ๋อค่ะคือเป็นแหวนที่หามาเจอค่ะแล้วทีนี้มันเป็นแหวนที่หามามันมันนานแล้วทีนี้เราไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นราคากี่บาทนะคะ ก็จะเป็นรู้แต่ว่าเป็นแหวนทองในการใช้ในการใส่นะคะ นี่นะคะนี่ก็จะเจออีกแล้วค่ะจะเป็นสัญญาณในการเตือน
มีทองอีก
อ่าอันนี้นะคะคืออะไรคะอันนี้เป็นโลหะสี
ครับ
ทองหรือเรียกว่าอันนี้น่าจะเป็นวอกเกิลวอกเกิลของนักเรียนนะคะ
คาวอเกิล คาวอเกิล
อ่าเพราะว่าอันนี้อ่านี่นะคะ อันนี้คือเจอแล้วใช่ไหมคะ
เออนะ
อันนี้คือเจออีกแล้วนะคะจะเป็นสัญญาณเตือนนะคะในการ
จะเป็นอะไร
แล้วก็จะใช้จอบในการขุดหาเหรียญนะคะนั่นจะเป็นเครื่องมือในการหาจะมีเสียงนะคะมันจะมีเสียงแบบ เหมือนเสียงกบร้องอะค่ะหรือเหมือนเขียดโดน งูกินอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยพอเจอนะคะเนี่ยค่ะมาดูค่ะจะได้ได้ยินเสียงค่ะติ๊ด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 เนี่ยคือการ อ่า
อ๋อเป็น หัวอะไร
อันนี้จะเป็นโลหะ เอ็ม ร้อยห้าสิบค่ะนี่เป็นเป็น เอ็ม ร้อยห้าสิบนะคะก็จะเป็นนี่นะคะเมื่อกี้จะเป็นโลหะนะคะ นี้ อันนี้คือเจอแล้วใช่ไหมคะ
เจอแล้ว
ก็จะเป็นเสียงนะคะแล้วก็ใช้ อ่า นี่นะคะจะเป็นตัวชี้เป้านะคะถ้าเจอสัญญาณสัญญาณ ติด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 ก็คือการเจอโลหะนะคะแต่ไม่รู้ว่าโลหะนั้นคืออะไรนะคะมาดูกันนะคะ อ่านี่นะคะตัวชี้เป้าอ่าเห็นไหมคะได้ยินเสียงไหมคะเนี่ย มาดูกันนะคะว่าจะเป็นอะไรนะคะลุ้นกันค่ะ เนี่ยเสียงดังเสียงดังแบบน่ากลัวมากเลยนะคะ
เป็นอะไร
มันจะ มันจะระเบิด
ก้อนปูนก้อนอิฐหรือเปล่า
อ๋อก็นี้เป็นโลหะนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นโลหะเหมือนกันแต่
ตัวนี้
น่าจะเป็น โลหะเงินใช่ไหมคะ
ด้ามก๊อกหรือเปล่า
ที่จับน้ำ ก๊อกน้ำ
ที่
อ่าค่ะ วันนี้นะคะ หาไปหาไปกี่ชั่วโมงแล้วคะวันนี้ประมาณสองชั่วโมงใช่ไหมคะ
ประมาณสองชั่วโมงครับ
อ่าค่ะ แล้วทีนี้สิ่งที่ได้ก็จะเป็นเหรียญใช่ไหมคะอ่า
เป็นเหรียญเป็นเหรียญ
เป็นเหรียญนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญนะคะ แล้วทีนี้ได้กี่เหรียญคะอันนี้
ยี่สิบหกเหรียญ
เออนี่เหรียญก็จะมีเหรียญห้านะคะ จะเป็นเหรียญห้าเก่านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เหรียญห้าเก่า แล้วก็จะมีเหรียญบาทด้วยนะคะ อ่า เราเจอเหรียญบาทเนี่ยค่ะ จะเป็นเหรียญบาทนะคะ เนี่ย นี่คือสิ่งที่หาได้ของแต่ละวัน อันนี้สามารถเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ ก็จะเป็นงานอดิเรกหนึ่งที่เวลาว่างจริงๆแล้วก็จะมาหานะคะ ซึ่งก็เป็นงานที่ทำให้เรารู้สึก อ่า สนุกไปกับมันนะคะ เป็นการค้นหาเหมือนนักอะไรคะ นักโบราณคดีใช่ไหมคะ
นัก นักล่าสมบัติ
นักนักล่าสมบัติค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนนักล่าสมบัตินะคะ ก็จะเป็นงานที่แบบ ลุ้นไปด้วย ทำไปด้วย เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเจอจะเจออะไรเป็นโลหะ เช่นเมื่อกี้ก็จะเจอฝา เอ็ม ร้อยห้าสิบ อย่างนี้ก็จะเป็นบล็อกเกิล เออ ทองเล็กๆบ้าง แต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่ ไม่สามารถการันตีได้ว่าสิ่งที่เจอนั้นต้องเป็นเงินตลอดนะคะ เพราะว่ามันหาได้ทั้งโลหะแล้วก็เป็นเงินใช่ไหมคะ สิ่งที่หาได้ อ่าค่ะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับ อ่า การหาการใช้เครื่องมือหาเงินก็จะมีจอบบ้าง มีที่อะไรคะ อันนี้ อันนี้
ตัวชี้เป้า
เอ่อ ตัวชี้เป้าแล้วก็เครื่องตรวจหานะคะ ก็เป็นความรู้นะคะ อ่า เป็นความรู้อย่างหนึ่ง เพราะว่า ส่วนน้อยจะเจอนะคะ วันนี้เราก็ได้มาเจอ เราจึงทำ อ่า นำความรู้มาฝากกับทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่มากค่ะ สวัสดีขอบคุณมากค่ะ
ครับ
แล้วก็สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ